สบายดีมื้อนี้สลัดสิมาบุกสวนของเขาเนาะสวนหมากถั่วนั่นเองพี่น้องมากันเลยจ้ารีวิวหมากถั่วเพิ่น <laughs> มากันเลยมาเลาะสวนหมากถั่วเศรษฐกิจของเขาเจ้าเศรษฐกิจสามหองโอ้ยว้าเปียกซ้ำ
สามเอาสองเลยนะสาม
อิหยัง
เอาจักพัน
สิเอาซ้ำสองพัน
บ่งามเด้อบ่คือว่าปีมันเบิด
หาเรากินหมักถั่ว
สั้นๆบ่คือว่าปี
สวนหมักถั่วพี่น้อง มันมันบ่งามเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
มันเบิดแล้วอากาศมันร้อน
อากาศมันร้อนมันเป็นจั่งซี้โอ้ย
ร้อนก็เหี่ยวฮุบเขาแล้ว
ผู้หดก็หด <laughs> แล้วสิเปียกซะบัดนี้ <laughs> เลาะสวนหมักถั่วถ่ายวิดีโอ เข้ากล้องบ่ <laughs> อย่าหดข้อยเด้ ข้อยเปียกขายคันว่าแบบคือแต่ก่อนมันงามอะขายขายได้หลายบ่นางขายได้หลายบ่คือแต่ก่อนประมาณเดือนหนึ่งได้ได้ได้จักแสนขายนี่เลาะสวนหมักถั่วจ้ากินนำหมากถั่วปลอดสารพิษโอ้ยาวเป็นว่ามาเลาะนำกันเลยเลาะสวนหมากถั่วยามแลงเศรษฐกิจสำหองมันจะเหี่ยวเนาะพี่น้องเพราะมันยามแดดหลายเนาะคันบ่แดดมันจะงาม มันแดดมันก็เป็นเหี่ยวจั่งซี้เอามาเลาะสวนหมากถั่วของเขา ໝາກຖົ່ວจะงามดกงามพี่น้อง ໝາກຖົ່ວປອດสารพิษ เขาจะบ่ใส่ จะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเร่งติเนาะ แม่นบ่เศรษฐกิจสำรองของครอบครัวพี่น้อง เศรษฐกิจหลักก็คือตำหูกเนาะ ที่เขาก็สิเฮ็ดเศรษฐกิจแบบว่าปลูกขายกินนำขายนำหมากถั่วเต็มเลยพี่น้องใครต้องการมาอยากซื้อก็มาซื้อได้เด้อ เขาปลูกไว้ให้ขายพี่น้อง บรรยากาศยามแลงสิประมาณนี้ สวนหมากถั่วของเขาเจ้าเนาะ เรามาบุกหมากถั่วเขามื้อนี้มาซื้อหมากถั่วเขา ถ้าบ่ซื้อเขาก็บ่ให้เข้ามาเด้อพี่น้อง หมากถั่วอยู่หลังบ้านเนาะไปเลาะอีกทีหมากพอกหมากเผ็ดมีหมด เขียวเลาะหมากถั่วหลังบ้านมาเลาะมาสมกันเลยพี่น้อง เศรษฐกิจของครอบครัว คือการปลูกหมากถั่วขายพี่น้อง เศรษฐกิจหลักก็คือตำหูกเนาะไปไว้เจ้าขายได้เดือนหนึ่งได้ได้จักแสนหมากถั่วนี่
บ่จักคือกันนะบ่ได้รวมได้เรียมได้ขายเลยก็ใส่เด้อ
โอ้จะขายเป็นโลเนาะ
อืม
โลหนึ่งเท่าไรจะขายฮะ
แปดพัน
โลหนึ่งแปดพันก็พอซื้อได้เนาะ มันหลายอยู่เนาะ
อืมคือสวงบุญบานได้ได้
โอ้ อันนี้มันจะได้มันมันจังตายเพราะมันแดดบ่
อืมอากาศร้อนน่ะมันก็เหี่ยวแล้วบัด
โอ้ อากาศมันร้อนมันจะเหี่ยวเพราะมันมักอากาศเย็นเนาะ
อ่า
โอ้
เริ่มเป็นราคาแล้วบัด
มันเริ่มตายแล้วเนาะ
เขาซื้อยังไงล่ะเลย
มื้อนี้บ่เจ้าเขาต่างคนต่างซื้อนะ
ขายแต่จักแสนหมดเนี่ย
โอ้ยขายบ่ได้ดอก ตายเดี๋ยวติด
ถ้าหมดติดก็บ่ได้ขายอีกแล้วเป็นที่เปิงจ้ะ
อืม แม่น
เอาลงเฟซอีบ่เนี่ย
แม่น
ซ้อมได้หลายนะมึงมาถ่าย
ก็บ่จัก
ย้อนนับจ้า มันเบิดแล้วของอาจารย์หอมสวยแล้ว
โอ้ อากาศมันร้อนเนาะ
อืม เริ่มเป็นราคาแล้วบัดนี้เขาใช้หักษาได้
เจ้าเจ้าจะปลูกแต่เดือนใดล่ะจะเริ่มปลูกนี่
เดือนที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
อืม
ของวันที่สาม
ที่หนึ่งสากล
โอ้ แต่ขายหลายเติบเนาะ
อืม มันเดือนปลายได้มันจำเป็น
อืม จะบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังติเนาะแบบว่า
อ่า อันนี้มีแต่ฝุ่นขอกค่ะ
โอ้ใส่ฝุ่นคอกเอาเนาะ
อันนี้ อีกถ้วย
นี่จ้ะ
ยาย เย็นยังกินตรงกับเปียก
เอาบ่
อืม
ซื้อมาตำตำกินทอดกับไข่
อืม สบายนะสองฝากินยังกันแล้ว จักสิหายังล่ะล่ะเอ้ยเมื่อยละกูก็อาสีหาเงิน
คือกัน เขาสิจบคลิปข่อยก่อน
อ้วนแห้งแล้วก็จะโดนหนาตาหนาเด้งจังล่ะ
ข่อยอ้วนบ่
โตบ่อ้วนพอดีงาม
โตข่อยบ่อ้วนบ่แต่หน้าข่อยอ้วนแม่นบ่
อืมหุ่นหน้าจะอ้วน
โอ้
ก็พอดีแหละมันจังบ่โบบ่เวะ อืมหน้าเด็ก
หน้าข่อยก็ว่าหน้าข่อยใหญ่ขึ้นได้
หน้าเด็กมันใส่มันใส่ครีมหน้าเด็ก
อืมบ่ได้ใส่ครีมหยังซุมื้อนี้นี่
อ๋อข้อยคือกันบ่ได้ใส่หยังแต่ข้าวลำหน้าเท่า
คือการแต่ขาวดำหน้าแหละขี้คร้าน
อืมแต่เฮานี้จากกัน บ่ได้ใส่หยัง
อืมงัวก็ได้ สิเข้าไปสวนอีกจักหน่อย
ไปไปตาย
อืมเอาซื้อเขาเนาะ สองพันกีบก็หลายเติบเนาะพี่น้อง สิมาตำกับกินกับทอดไข่กินข้าวตอนแลงเนาะพี่น้อง โอเคเนาะตอนนี้สาระก็สิจบคลิปไปส่ำนี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็สิลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งให้สาระแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจสาระเฮ็ดคลิปต่อๆไปสำหรับมื้อนี้สาระก็สิขอลาไปก่อนบ๊ายบาย